สวัสดีจ้า ช่องหนูกร Channel เด้อจ้า ขึ้นมาหาเห็ดเช่นเคยเด้อพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง มื้อวานเฮาก็บ่ได้มา มาแต่มื้อก่อนเนาะพี่น้อง ไปหาเบิ่ง มันสิมีบ่เห็ดนี่ มื้อนี้มาลุ้นนำกันพี่น้อง สิได้แกงบ่มื้อนี้ มื้อนั้นหมานอยู่ หมานตอนสิเมือนะพี่น้อง ลุ้นเบิ่งพี่น้อง มาลุ้นเบิ่ง นี่เด้ นี่เด้
อู้
เผิ้งเลือดตัวนี้
ดอกงามตัวนั้น
เออ เดี๋ยว
นี่ ให้เบิ่งก่อนเดี๋ยว โอ้ ดอกงาม เก็บ เก็บ
เผิ้งเลือดเด้อพี่น้องนี่ เห็ดเผิ้งเลือด
เขามาหาเขาก็บ่เห็นเลย
คนก็มาหลายอยู่ เขาเมือแล้วล่ะ โอ้ แถวนี้ออกเห็ดเผิ้งเลือดเนาะ
ป่าเห็ดเผิ้งเลือด เคยได้
ป่าเห็ดเผิ้งเลือดก็แถวนี้ นี่ นี่
เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว เห็ดเผิ้งเลือด เห็ดเผิ้งเลือด
นี่พี่น้อง
เห็นไหม เบิ่ง โอ้ พุ่น พุ่น ดอกจูมมันพุ่น โอ้ย เก็บ เก็บ เสียงรถมา
เสียงรถมาพี่น้อง ก็เจ้าอยู่ โอ้ย
เอาเบิ่ง เพิ่นเบิ่งไกลๆ แล้ว เห็ดเผิ้งเลือดงามบ่พี่น้อง งามบ่
งามแฮง
เออ <laughs> เก็บซะก่อน เก็บซะก่อน จั่งให้เบิ่งในกะต่า อู้ จุ่มหนึ่งตัวนี้
ยังคือขางามครับ
เออ
มันเตือพี่น้อง
เออ
ผ่านบ่
พุ่น พุ่น ดอกจูมมันพุ่น พี่น้องเอ้ย
พอดีแกงเลยพี่น้อง
ไปหามึงอีกเบิ่ง หามึงอีกเบิ่ง
ไม่ได้
ใช่ล่ะ หาอีกเบิ่ง ป่าเห็ดเผิ้งเลือด เห็นบ่
เสียงรถเขาเจ้ามาแต่หาเห็ด
ไปลงไปลุ่มผีไป
ไป ไปพี่น้อง
ไป พาพี่น้องลงไปเลาะเบิ่งลุ่ม เห็นบ่ล่ะ
บ่
นั่นเด้ อยู่เงาไม้อะ
โอ้ นี่พี่น้อง พี่น้อง
โอ้ย
เห็นแล้ว
นั่น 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 เห็นบ่ มันหลีกคนเด้ คนหาบ่พ้อ
พุ่น ดอกหนึ่ง พุ่น
พุ่น พุ่น พุ่น เห็นบ่
ป๊าด
เปิดออกเบิ่ง มันจังซี่
เอาถ่าย ถ่าย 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 ถ่ายก่อน
โอ้ย เปิดออก เปิดออก โอ้ย มีแต่ดอกงามๆ เลยพี่น้องเอ้ย
พี่น้อง
นั่น นั่น เดี๋ยว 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 ใบไม้ออกก่อน เปิดออกใบตอง อยู่ใต้ใบตองก็ยังวะ
ตาย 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 ตาย
โอ้ย
คนบ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยนะ
บ่เห็นแล้ว
นี่มาถ่ายทางนี้ยังเห็นคักนี่ นี่มาถ่ายทางนี้
เด้อ เด้อ พุ่น พุ่น หมู่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่น่ะ
สองดอกบ่น่ะ
เออ
นี่ดอกงามแฮง ดอกพอดีเลยเนาะ
ได้อยู่ทั้งส่งอ่ะ บางทีพี่น้องงามแฮงเรียงกันว่ามันยืนเข้าแถวโลดนี่
<laughs>
โอ้ย นี่ งามคักแท้
บ่แม่นดราม่าเด้พี่น้อง ของแท้เลยล่ะนี่
บ่ได้ตัดต่อเด้จริงๆ
บ่ได้ตัดต่อ บ่ได้หยัง เก็บเห็ดนี่
ยืนหนึ่ง สอง
ธรรมชาติ
สาม สี่ คักๆ ห้า ยืน มันคือออกเรียงกันดี
เก็บแบบธรรมชาติคักๆ
เก็บเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บ เก็บ
อิหยังก็สิออกงามแท้วะ
จิ้มคานดีๆ มันสิขาด นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกของแท้ คือแดดส่อง
เดี๋ยวยังเราต้องแจ้งอยู่ในร้านนี่
งามงามงาม
ว่ามันสิบ่ได้เฮ็ด
มันสิบ่ได้ให้พี่น้อง บ่ว่าสิบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ มันซุ่มเนาะอยู่นี่เนาะ หม่องใดซุ่มมันยังออกเด้อพี่น้อง เห็ดก็ได้ มันบ่ได้ออกทั่วไปเบิด
ใช่ละ ว่าสิเอาลงปก จิ้มใส่มือจักสามสี่ดอก อุ้ย งาม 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 งาม
จังสิอันทะ จังสิเอาใส่ ลี
งามงามงามพี่น้อง มันลีดี
ตาบ่ดีนี่บ่เห็นไถนา
เขามาตัวหนึ่งอะไรพี่น้องเขาบ่เห็น
ไปตองปกปานนี้
ไม่ตองมันปก
เนาะ งามแฮงเนาะ มีไข่ไหม
แต่ว่าไข่บ่มี
นี่พี่น้องมึงไง แกงหนึ่งเลยนี่
นี่อ่ะ
สอง มันเป็นสองคน
เอาให้เพิ่นเบิ่งดนๆ แหน่ ให้พี่น้องเบิ่งแหน่ เดี๋ยวมันบ่เห็นได้น่ะ ถ้าบ่ยกขึ้น
ยกบ่ได้ ย้ำหัก
บ่เห็น เออ
พี่น้อง งามบ่
เดี๋ยว
แกงหนึ่งพี่น้องนี่
<laughs> หมู่นี่ได้กินสิได้แกงหนึ่งอะเด้อพี่น้องเอ้ย
งามบ่ เอาใส่กระตาดีกว่า
เอาใส่กระตาไว้ เบิ่งในกระตาพี่น้องมัน นี่หมู่เดียวเด้
งามแฮงว่ะ บ่เก็บบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง ยังอีกสองดอก ไป เก็บสองดอกนี่
พี่ ไปทางพี่ ว่าสิบ่ได้
หม่องใดซุ่มมันอยากออกพี่น้อง เห็ดนี่มันอยากออก
โอ้ย มาพ้อจังได๋บ่เห็นใบตองเงื้องๆ ก็เลย
อันเห็ดนั่น
นี่ นี่พี่น้อง สองดอกบ่
เออ อู้ย ออกหกครับ
เบิ่งติล่ะพี่น้อง
โอ้ ตายแล้ว
กำลังงามๆ หม่องมันซุ่มพี่น้องมันยังออก
เออ มันบ่ได้ออกทั่วไปพี่น้อง ไผมาบ่พ้อก็บ่ได้เห็ด เมือเฮือน มันซุ่มยังออก ยังว่าหม่องใดมันซุ่มมันอยากออกแฮงเห็ดนั่น ตกมื้อนั้นก็ตกบ่โดนปานใด ตกแฮงอยู่หั่นบ่โดน
โอ้ ดอกใหญ่ดอกงามแฮง
ป๊าด ตัวนี้
เอามาโซ่กันอีกเนี่ย
พี่น้อง
นี่ เออ งามงามงาม
หม่องใดซุ่มยังออกเนาะ เห็ดก็ได้เนาะ
โอ้
หม่องใดซุ่มจังออกพี่น้อง หม่องใดบ่ซุ่มก็บ่ออก อยากออกคักเห็ดก็ได้ ไป เอ้า
ไป หามึง หามึงอีกมึง ถือเอาได้กระตา
เห็ดละโงกแดงพี่น้อง เห็ดละโงกแดง บ่หลายดอก ดอกสองสามดอก
เห็นละโงกแดง
บ่หลายดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย คือแดงงามแต่บาดเห็ดอ่องตองอยู่
จังซี่ละ มันแล้ง มันแห้ง บ่แห้งดอก ฝนก็ตกอยู่ดอก มันตกบ่โดนปานใด
บ่มีอีกบ่เหรอ
หาแมงมุมก่อนพี่น้อง ทานมี
หาบ่
นี่พี่น้อง ได้แกงอยู่ เครื่องกระตาหน่อย มันบ่ค่อยออกพี่น้องเอ้ย สิไปเก็บหม่องเก่าเขาเจ้าก็เก็บก่อนล่ะ อย่าลืมเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กับกระดิ่งนำเด้อพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้เบิ่งคลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่มารับชมมาเป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ จ้า